สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มอวดรวยสวมทองคำสองกิโลกรัมอร่ามทั้งตัวไม่เว้นแม้แต่รถล่าสุดเคลือบทองแล้วเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากบนโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปสุดตะลึงหลังเขามักสวมเครื่องประดับทองคำชิ้นโตไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองคำกำไลข้อมือทองคำนาฬิกาชุบทองรวมถึงแหวนทองอีกสิบวงซึ่งมีน้ำหนักรวมกันกว่าสองกิโลกรัมทั้งนี้เพราะเขาเชื่อว่าทองคำจะนำโชคลาภและความมั่งคั่งมาให้โดยเขาอ้างว่าเขาทำตามหลักฮวงจุ้ยเนื่องจากเขาเป็นคนธาตุทองจึงต้องหาของที่มีสีทองมาสวมใส่และเขายังเชื่อว่าทองคำช่วยดึงดูดโชคลาภมาให้ธุรกิจของเขาจึงต้องสวมทองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะออกไปไหนก็ตามตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมาและยิ่งไปกว่านั้นคือนอกเหนือจากเครื่องประดับทองที่เห็นอยู่นี้เขายังมีรถหรู Lexus Convertible เคลือบทองรวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่เคลือบชิ้นส่วนเป็นสีทองอีกสองคันอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ